1 วันในคิโวทอส ของเซนเซผู้น่ารัก 1. ล็อกอินเข้าเกม สำหรับผู้เล่นใหม่ แนะนำเป็น Google หรือ Nexon ID 2. เข้าเยี่ยมชม Circle ส่งกรี๊ดเพื่อทักทาย เราสามารถยืมนักเรียนของคนใน Circle เพื่อช่วยเหลือในหลายๆคอนเทนต์ได้ ได้ Energy 10 ด้วยนะ ช่วงแรกๆให้เพื่อนแบกช่วยได้เยอะเลย 3. เช็คเมล จะมีของดีๆส่งมาทางเมลทุกวันนะ บางครั้งอาโรนาก็ใจดีแจกเยอะบ้าง ของแจกบางชิ้นมีเวลารับที่จำกัด อย่าลืมเข้ามาเช็คเมลกันทุกวันนะ 4. เล่นภารกิจ
うん、よし。
เล่นด่านภารกิจ
今日もいい天気ですね。
ให้ไปให้ได้ไกลที่สุด เพื่อปลดล็อกคอนเทนต์ต่างๆ และเป็นแหล่งหาที่อัปเกรดอุปกรณ์ด้วย อย่าลืมเช็คศัตรูก่อนจัดทีมไปสู้ด้วยล่ะ แดงยิงแดง เหลืองยิงเหลือง ฟ้ายิงฟ้า เกมนี้ก็ง่ายๆแบบนี้แหละ ช่วงแรกๆเอาแค่ผ่าน ไม่ต้อง3ดาวก็ได้ อย่าลืมจัดลำดับ skill ด้วยล่ะ ลุยเลย
勝利へのシナリオが見えた。移動します。
ถ้าอยากให้สอนเล่น
ここに隠れます。
มานั่งคุยกันในไลฟ์
ああ、負けた。
Realiable Channel ก็ได้นะ
仕方ないね。
5. เล่นภารกิจอีเวนต์ ปกติแล้วอีเวนต์จะมีมาเรื่อยๆ
先生、こっちだこっち。待ちわびていたぞ。
และของแจกเยอะมาก ภารกิจอีเวนต์เล่นเท่าที่ไหวก็เพียงพอแล้วนะ อย่าลืมใช้นักเรียนที่ให้โบนัสด้วยล่ะ
さあ、
แต้มกิจกรรมก็เอามาซื้อของได้ด้วยนะ
ここには何でもあるぞ。ないもの以外はな。
มีภารกิจอีเวนต์ด้วยนะ
ようこそ。こっちは準備万端っすよ。
ได้ของเยอะเข้าไปอีก รวมถึงเพชรด้วย
先生、ちょうどいいところに。
เกมนี้เนี่ยไม่มีการแบ่งชนชั้นเพชรหรอกนะ 6. ทำบันทึกกิจกรรม
こんにちは、
รับรางวัลเมื่อทำเงื่อนไขได้สำเร็จ
先生。ここでは過去の思い出を振り返ること。
แต่ละเงื่อนไขไม่ได้ยากแต่อาจใช้เวลา อย่าลืมเข้ามาเช็คทุกวันด้วยล่ะของคุ้มๆอยู่นะ
こんにちは、先生。ここでは過去の思い出を振り返ることができます。
พูดเยอะจังอโรนา บางครั้งแค่เข้าไปอ่านเนื้อเรื่อง ก็ได้เพชรไม่รู้ตัวด้วยนะ
こんにちは、先生。ここでは過去の思い出を振り返ることができます。
สามารถเล่นอีเวนต์ย้อนหลังที่นี่ได้ด้วยนะแต่จะไม่ได้ของรางวัลแล้วนะ
お祭りですよ、主殿。さあ、どこから？
お帰りなさい。
อย่าลืมมารับตัวละครพิเศษกันด้วยล่ะ
先生、一緒にこれまでの思い出を振り返ってみませんか？
7. เล่นประกาศจับ
あれ、見えますか？プラナちゃん。
คล้ายๆภารกิจแต่จะมีบัฟตามโรงเรียน ยิ่งนำนักเรียนที่กำหนดมาจะยิ่งเก่งขึ้น ศัตรูส่วนใหญ่เป็นสีแดง มีสีเหลืองบ้างนิดหน่อย
終わらせてね。
ถือว่ายากในระดับหนึ่ง เล่นเท่าที่ไหวก่อนก็ได้ ของรางวัลจะได้เป็นของสำหรับอัพ skill
位置か。さあ、
อย่าลืมเข้ามาเคลียร์ให้ครบทุกวันล่ะ
行くよ。移動するわ。
8. เล่นคำขอพิเศษ ด่านฟาร์ม EXP และเงินสำหรับคนของขาด ด่าน EXP จะเจอกับศัตรูสีเหลืองจำนวนมาก หรือฉายาหุ่นยนต์ซอมบี้
決めたい。総員攻撃。
จัดนักเรียนยิงหมู่กับแท้งถึกๆมาเลย ด่านเงินจะตรงกันข้ามเจอศัตรูสีฟ้า
これでいいっすか？敵が後退しているぞ。
ไม่ต้องแท้ง ไม่ต้องฮีล
今取り込み中っす。
อัด damage ให้เร็วและแรงที่สุด ปกติแล้วถ้าไม่มีคูณ2ก็ไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่หรอกนะ
優雅に参りましょうか。
ไปฟาร์มตอนของขาดเท่านั้นแหละ 9. เล่นทัวร์โรงเรียน
それぞれの学園との交流会を行って、アイテムを
ปะทะกับนักเรียนหัวกะทิของแต่ละโรงเรียน คอนเทนต์นี้ยากมากสำหรับผู้เล่นใหม่
じゃあ、行くよ
早く終わらせて寝たい。
ลองดูจ้า ถ้าเล่นไม่ไหวข้ามไปก่อนได้เลยนะ รางวัลได้เป็นของอัพระดับปืน
それでは行きましょうか。
ซึ่งต้องเป็นนักเรียน5ดาวเท่านั้นถึงจะมีจ้า
はあ。
ช่วงหลังๆไม่รู้จะใช้ยังไงให้หมด
あなたたちのために
เพราะงั้นไม่ผ่านไม่เป็นอะไรนะ
祈るね。
โดนสตันน่ะ
さあ。
ได้อย่างนั้น 10. ซื้อของร้านค้าประจำวัน
いらっしゃいませ。
ทักทายน้องโซระ
先生。
แต้มจากคอนเทนต์ต่างๆมาใช้ซื้อของที่นี่ได้นะ บางชิ้นอาจต้องรอนานหน่อยกว่าจะซื้อซ้ำได้ บางแต้มสามารถใช้แลกนักเรียนได้ด้วยนะ อย่าลืมอุดหนุนน้องทุกวันล่ะ 11. Crafting Chamber หมวดสร้างของเอาไว้สร้างของเพิ่มเติม ส่วนใหญ่จะเลือกพวกของขวัญกับเฟอร์นิเจอร์ ไปอัพความสัมพันธ์นักเรียนกับแต่งห้องมากกว่า ประเภทอื่นส่วนใหญ่จะไม่ค่อยคุ้มได้ค่อนข้างน้อย หินคราฟได้จากภารกิจรายวัน กลับเป็นของสมน้ำหน้าคุณ จากการเปิดกาชา แต่ก็นะกดใช้ไปเถอะไม่ต้องเสียดาย ยิ่งของดียิ่งต้องรอนานกว่าจะเสร็จ เกลือ 12 เข้าคลาส
ここでは先生がスケジュールを決められます。
ออกไปโม้ยเอ้ย ออกไปสอนนักเรียนตามโรงเรียนต่างๆ ของรางวัลจะแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับโรงเรียนและนักเรียนที่อยู่ในคลาส จะได้เพิ่มค่าความสัมพันธ์กับนักเรียน และมีโอกาสได้ของที่ใช้อัพดาวนักเรียนด้วย พยายามเข้าคลาสที่มีนักเรียนเยอะๆในช่วงแรก หรือจะเน้นไปที่การอัพเลเวลพื้นที่ก็ได้ ยิ่งเลเวลพื้นที่รวมสูงจะยิ่งเข้าคลาสได้มากขึ้น อย่าลืมมาทำหน้าที่เซนเซที่ดี ทุกวันล่ะ อิอิ 13 เข้าคาเฟ่ สถานที่พักผ่อนสำหรับนักเรียน
あれ、
นักเรียนจะเข้ามาเดินเล่นตามช่วงเวลา
あの人は。あっ。
คาเฟ่จะสร้างเงินและ Energy ตามเวลาด้วย
先導は小さなことからゆっくりと。
ปริมาณที่จะได้จะขึ้นอยู่กับเลเวลคาเฟ่และค่าน่าอยู่ที่ได้จากเฟอร์นิเจอร์ เลือกเชิญนักเรียนมาเองได้ด้วยนะ
人が多いね。わちゃわちゃしてていいじゃん。
รักใครชอบใครก็ชวนมาเลย แต่ว่าจะเชิญอีกทีนึงต้องรอ 20 ชั่วโมงนะ สามารถจิ้มที่นักเรียนเพื่อพูดคุย หรือให้ของขวัญเพื่อเพิ่มค่าความสัมพันธ์ได้ นักเรียนบางคนจะมี action พิเศษ กับเฟอร์นิเจอร์บางชิ้นด้วยนะ อย่าลืมเข้ามาหานักเรียนทุกวันนะ
この空間の構造、印象的ですね。
14 โมโมทอล์ก เมื่อความสัมพันธ์เพิ่มขึ้น ก็จะปลดล็อกเนื้อเรื่องส่วนตัวของนักเรียนคนนั้น บางเนื้อเรื่องยังเป็นการปลดล็อก อุปกรณ์พิเศษของนักเรียนคนนั้นด้วยนะ เมื่อเรียนรู้เรื่องราวของนักเรียนไปถึงจุดหนึ่ง ก็จะได้ไลฟ์ 2D ของนักเรียนสวยๆด้วยนะ อย่าให้นักเรียนต้องรอนานนะตอบแชทเร็ว ได้เพชรเยอะด้วยนะ ตัวอย่างไลฟ์ 2D สวยๆ ของท่านประธานฮินะ ตั้งเป็นหน้าจอสวยๆได้เลย 15 ภารกิจประจำวัน สัปดาห์
こちらの件、
แหล่งทรัพยากรและ Energy เพิ่มเติม
お願いしてもよろしいでしょうか。
เมื่อทำเงื่อนไขที่กำหนดสำเร็จ
すごい。
พยายามเคลียร์ให้ครบในแต่ละวัน
もう解決されたんですか？もう終わったのですか？
ได้วันละ 20 เพชรฟรีๆด้วยนะ
これで急ぎの案件は
หรือว่าจะมาเยี่ยมน้องอายุมุก็ได้
一区切りですね。ありがとうございます。
16 เปิดกาชา นักเรียนทั้งเก่าและใหม่จะสลับกันมาลงเรื่อยๆ ติดตามได้จากใน Facebook เลยนะ เปิดสักทีเป็นตัวอย่างให้ผู้ชมละกัน Blue Archive เกลือฮะ เกมนี้การันตี 200 โร และไม่มีการสะสมข้ามตู้นะ
ご主人様と一緒に楽しい一日を始めちゃおう。
เอลเฟลของนักเรียนเอาไว้อัพดาวได้นะ 17 อัพเลเวลนักเรียน เมื่อได้นักเรียนมาใหม่ หรือจะผ่านด่านที่ยากขึ้น จะต้องมาอัปเกรดนักเรียน ทั้งเลเวล skill ปืน อุปกรณ์ และดาวก่อน ช่วงแรกๆ อัพ skill ไว้ 3 4 4 4 จะเล่นง่ายหน่อยนะ ระบบปืนจะปลดตอนอัพขึ้น 5 ดาว อุปกรณ์และของอัพได้จากภารกิจจ้า อัพขึ้น tier 4 จะทำให้เก่งขึ้นอย่างมาก อยากให้แนะนำอะไรมาถามในไลน์ได้เลยนะ 18 อ่านเนื้อเรื่อง
雨、降る。
เนื้อเรื่องจะมีหลายหมวด แยกจากภารกิจ บางส่วนต้องมาอ่านก่อน ถึงจะเล่นภารกิจต่อได้ ตอนนี้มีอยู่ 5 องค์ใหญ่กำลังเข้มๆเลย องค์ที่ 6 จะมาเดือนหน้า พฤษภาคม เข้มๆเหมือนเดิมรอได้เลยนะ หรือถ้าว่างๆ มานั่งอ่านเนื้อเรื่องเสริมกับชมรมได้นะ เนื้อเรื่องเบาๆ ไว้อ่านเล่นๆพักสมองได้ เนื้อเรื่องอีเวนต์ย้อนหลังก็มาอ่านได้นะ มาอ่านเพื่อดูความเป็นไปของนักเรียนกันเถอะ 19 Arena หรือ PVP
こんなに食べられません。
PVP เกมนี้ขำๆมาก จัดนักเรียนของเราทั้งป้องกันและโจมตี เลือกคู่ต่อสู้ที่อยากวัดฝีมือด้วย แล้วนั่งรอดูเหล่านักเรียนตบกันอย่างมั่วได้เลย สบายสบาย ผู้เล่นทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากนั่งลุ้น
みんなでお散歩に行きましょうか。
計算があって言えば、すぐに次の目標が見えてくる。
よいしょ。
นี่แหละ
少々お待ちください。
โลกคิวทอส ก่อนเซเซจะเข้ามาช่วยเหลือ
私にこのようなものを。いない。
現在の状況と条件。
よし、これは勝ちね。
น่าจะไม่รอด
私の計算は完璧ね。まだ
お姉さんがやるのをよく見ててね。
私の計算は
攻撃します。
กด
完璧ね。
本気でいきましょう。
skip ขวาบนได้นะ พ่ายแพ้ ใน PVP จะมีรางวัลเงินสะสม มากดรับได้เรื่อยๆนะ ลองสู้ต่อเพื่ออันดับที่สูงขึ้น ได้วันละ 5 ครั้ง skip ได้เลย เพื่อมารับรางวัลตามอันดับต่อวันได้ รับได้ครั้งเดียวแต่กดรับตอนไหนก็ได้นะ 20 สอบประมวลผล
あれ、見えますか？プラナちゃん。
เป็นอีเวนท์ที่จัดขึ้นประมาณเดือนละครั้ง จัดนักเรียน 3 ทีมตามเงื่อนไขต่างๆ แล้วพยายามทำคะแนนให้ได้เยอะที่สุด สามารถยืมนักเรียนเพื่อน 1 คน มาช่วยแบกทีมหนึ่งได้นะ
こうなってるんだね。
เล่นเท่าที่ไหวระดับต้นๆก็ได้นะ
役に立てるのなら。
เอาแต้มมาแลกของได้ที่นี่จ้า ของแลกเยอะเลยแหละ แนะนำแลก keystone เอาไป craft ของนะ 21 Raid Boss
そういうことですね。
คอนเทนต์ End Game ของ Blue Archive บอสจะสลับกันมาเดือนละ 2 ครั้ง ของรางวัลดีมาก ห้ามพลาดเลยทีเดียว บอสแต่ละตัวก็จะมีวิธีการที่จะรับมือแตกต่างกันออกไป บางตัวเน้นตีหมู่ บางตัวเน้นตีเดี่ยว บางตัวต้องหลบ บางตัวต้องฮีล รับรองว่าท้าทายได้ใจสาย hardcore แน่นอน สาย chill ก็เล่นระดับความยากลงมาหน่อยก็ได้นะ
トリニティの砲撃術は優秀ですから。
ความสนุกและรางวัลไม่ต่างกันมากหรอก
牛乳の時間。一緒に食べる。
ช่วงแรกๆยืมนักเรียนสาย damage เพื่อน มาแบกผ่านยับยับได้เลยนะ
夏といえばこれですよね。
เรียวเป็นสาย raid boss อยู่แล้ว
お受け取りください。
เล่นยังไงมีคำถามอะไร
そろそろ諦めたら？
ก็มาเยี่ยมเยียนกันในไลฟ์ได้นะ
お客様のお見送りも丁寧に。
22 อุดหนุนอาโรนา ให้กำลังใจอาโรนาสักหน่อย ด้วยแพ็กรายเดือนก็ได้นะ คุ้มมาก หรือซื้อของมาอัดเพิ่มก็ได้ถ้ารีบ อิอิ แนะนำแพ็กของขวัญซื้อได้เดือนละครั้ง นอกนั้นไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่อ่ะ เอาเพชรมากดเพิ่ม Energy ได้นะ แต่แค่ 90 พอนะ เกมนี้เนี่ยจริงๆสายฟรีเล่นได้สบายเลยนะบอกเลย
ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมด้วยนะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเรียวด้วยนะครับ หวังว่าจะได้เจอกันในไลฟ์สตรีมนะ ขอบคุณครับแล้วเจอกันนะ บ๊ายบาย <chuckles>